สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าทอมอีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้น้าทอมจะพามาชม รถ สองจังหวะ นำมาวางเครื่อง LIFAN สี่จังหวะนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้รถสองจังหวะในบ้านเรา มีอยู่มากแต่ไม่ค่อยได้ใช้งานจะเลิกใช้กันไปแล้วนะครับ เรานำมา วางเครื่อง LIFAN สี่จังหวะ ก็สามารถใช้งานได้ดังปกติไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เข้าไร่เข้าสวนเข้านาหรือจะนำไปทำ รถสามล้อเพื่อการเกษตรก็ได้ครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
เครื่อง LIFAN ร้อยยี่สิบห้าซีซี สี่จังหวะ สตาร์ทมือและเท้า ไม่มีคลัตช์ ราคา แปดพันสี่ร้อยบาท สนใจโทร ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าแปด หนึ่งเก้าสองสอง LINE แอท ซี แซด ดี สี่แปดห้าสี่ แอล
คันนี้เป็นรถ ยี่ห้อ Honda Nova Tena Nova รุ่น Tena สองจังหวะ เดิมรถคันนี้จะเป็นเครื่องสองจังหวะ จะเป็นเครื่องสูบเอียง ประมาณ สี่สิบห้า องศา ซึ่งเครื่องเดิม พัง แล้วก็เครื่องเดิมต้องใช้ออโต้ลูป แต่ปัจจุบันนี้คันนี้ นำมา เปลี่ยนเป็นเครื่องยี่ห้อ LIFAN หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สตาร์ทมือ ท่อ ก็เปลี่ยนใหม่ จากท่อเดิมเป็นของสองจังหวะ เมื่อเราเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นสี่จังหวะแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนท่อเป็นของสี่จังหวะด้วย ท่อนี้ซื้อมาราคาประมาณ แปดสิบ บาท ซึ่งเป็น ท่อ ซื้อมาจากร้านของเก่า ยี่ห้อ ซูซูกิ ไม่มั่นใจว่าเป็นของรุ่นไหน การวางเครื่องรุ่นนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแต่ เราสร้างหูยึดเครื่องมาใหม่ เครื่อง LIFAN จะมีหูยึดเครื่องสองหู นี่หนึ่งหู และด้านล่างนี้ ด้านล่างนี้อีกหนึ่งหู เหมือนกับ Honda Wave Honda Dream เรานำเครื่อง เก่าออก แล้วก็ สร้างหูยึดเครื่องขึ้นมาใหม่ ให้ตรงกับ Honda Wave และ Honda Dream เราก็นำเครื่อง LIFAN มาใส่ ส่วนเรื่องชุดสายไฟ ช่างที่มีความรู้ความสามารถเขาก็สามารถแปลงได้ ก็แปลงเป็นทำปุ่มสตาร์ท นี่คือปุ่มสตาร์ทมือ ส่วนแฮนด์เดิมจะเป็นแฮนด์จับโช้คก็เปลี่ยนใหม่ เป็นแฮนด์ลักษณะคล้ายของวิบาก คันนี้เจ้าของทำมาขี่เข้าไร่เข้าสวนเข้านา ด้านอื่นก็ไม่ได้แปลงอะไรเลย ก็มีแปลงเครื่องยนต์ หูจับเครื่องยนต์อย่างเดียว ที่ทำการแปลงคันนี้ก็จะมี หนึ่ง เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ จากเดิมเป็นเครื่องสองจังหวะเป็นสี่จังหวะ เปลี่ยนเป็นเครื่อง LIFAN หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี สอง เปลี่ยนท่อ ที่สาม ก็เปลี่ยนแฮนด์ แฮนด์จากแฮนด์จับโช้ค เปลี่ยนเป็นแฮนด์ลักษณะทรงคล้ายวิบาก เดิมไม่มีสตาร์ทมือ นี่ข้อดีก็คือ เดิมไม่มีสตาร์ทมือ เรามาใส่สตาร์ทมือด้วย ก็จะสตาร์ทง่าย ขับง่าย ไม่ยุ่งยาก ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ใส่กองเปลือยด้วย เรามาดูด้านนี้บ้าง ด้านซ้าย อีกอย่างที่มีเปลี่ยนเพิ่มเติมก็คือพักเท้า พักเท้าก็ใช้ของเก่ามาดัดแปลงเอา อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง เพียงแต่ว่าดีกว่าเดิม สตาร์ทมือได้ ไม่ต้องเติม auto lube หรือเรียกว่าสองทีวางเสร็จแล้วเจ้าของถูกใจมากเสียงก็เหมือน Honda Wave ทั่วไป แต่ตอนนี้เจ้าของไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ กลับมาก็เอาแบตเตอรี่มาใส่เติมน้ำมันก็ขี่ได้ ครับก็ที่น้าทอมนำเสนอไปรถ Honda Nova Tena นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าน้าทอมมี คลิปอะไรที่ แปลกใหม่หรือน่าสนใจ เดี๋ยวน้าทอมจะลงให้ดู เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้น้าทอมก็ขอจบ คลิปไปเพียงแค่นี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ